สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีริ้วมีรอยใครที่ผิวไม่กระจ่างใสใครที่ผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะทุกคนช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะส่วนตัววันนี้ใช้รสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือเจลว่านหางจระเข้สดนะคะส่วนตัวปั่นแบบนี้ใส่ตู้เย็นแบบปั่นแบบนี้เก็บใส่ตู้เย็นได้นานเหมือนกันนะคะได้อาทิตย์ถึง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะหรือ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะให้เราสังเกตเองนะคะ ให้เราปั่นแบบนี้เราจะสะดวกสบายในการใช้มากๆเลยนะคะทุกคนสูตรพอกหน้าแนะนำให้ใช้เป็นเจลสดจะดีมากๆเลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะเขาจะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะเราจะใช้เจลอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะปั่น ปั่นแบบนี้เก็บไปใช้เราจะสบายมากๆเลยนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะทุกคนจะทำให้ผิวของเราเนี่ยใสไวมากๆเลยนะคะใช้เจลสดพอกหน้าจะดีมากๆเลยนะคะทุกคนใครอยากจะเติมน้ำมันอะไรลงไปเติมได้เลยนะคะสูตร ดี ไอ วาย ไม่ตายตัวนะคะเราทำออกมาแล้ว เนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ใครไปตากแดดมาเสพหน้าไหม้หน้ามานะคะใช้สูตรนี้จะดีมากๆเลยนะคะทุกคนเขาจะดับพิษร้อนคลายพิษร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะเจลสด นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกหนาๆเลยนะคะ ทุกคนมีแปรงจะได้หนากว่านี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ